สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมมีทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีทีเด็ดวิเคราะห์บอลทั้งหมด สี่ คู่นะครับ เป็นเกมพรีเมราดิวิชั่นอาร์เจนตินากับ โคลัมเบียนะครับ แบ่งเป็นอาร์เจนตินาสามโคลัมเบียหนึ่ง ก็นานๆให้บอลเช้านะครับ เพราะว่าวันนี้ บอลไม่ค่อยมีนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยเกมศึกพรีเมียร์ดิวิชั่นอาร์เจนตินากันก่อนเลยนะครับ วันนี้ ทัวราเรสกอร์โดบาเปิดบ้านพบกับบานฟิลนะครับเจ้าบ้านทัวราเรสเปิดมาราคาต่อครึ่งลูก over under สองลูก ทัวราเรสเองอยู่อันดับที่ห้านะครับ แล้วก็เล่นในบ้านทั้งหมด สี่ ครั้งเนี่ยชนะสองแพ้สอง หกเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งถือว่าฟอร์มดูดีเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดลีกมาเพียงแค่เจ็ดนัดเท่านั้นเอง แล้วทีมเยือนบานฟิลเล่นไปทั้งหมดเจ็ดครั้ง ชนะแค่เกมเดียวเองนะครับ แล้วก็ เกมเยือนสามนัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดแล้วหกนัดหลังสุดชนะแค่ครั้งเดียวก็ถือว่าวันนี้บานฟิลดูแล้วเป็นรอง ทาราเลสกอร์โดบาอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ เกมล่าสุดเจอกันเนี่ยบานฟิลพ่ายให้กับทาราเลสมา หนึ่งศูนย์ แล้วในเกมลีกเองก่อนหน้านี้อีกหนึ่งนัดก็แพ้ ทาราเลสมา หนึ่งศูนย์ เหมือนกันนะครับทำให้ภาพรวมต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะสิบเกมหลังสุดเย่าเยือนทุกรายการเจ้าบ้านทาราเลสกอร์โดบา แพ้ให้กับบานฟิลแค่ครั้งเดียวแล้วเอเชียนแฮนดิแคป ส่วนใหญ่ทำเงินด้วยนะครับสำหรับเจ้าบ้าน เกมล่าสุดเจ้าบ้านทาราเลสเพิ่งบุกไปเสมอจัสติเซียมา หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้เล่นในบ้านโดนซาสเฟลเฉือน หนึ่งสอง แต่ว่าสถิติส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าบ้านทาราเลสเอง เล่นในบ้านถือว่าฟอร์มใช้ได้นะครับ ก็เก็บชัยชนะมาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยถึงสองครั้งแล้วเอเชียนแคปส่วนใหญ่ในบ้านย้อนหลังเนี่ยมักจะทำเงินได้ดีนะครับ ส่วนทีมเยือนบานฟิลเกมล่าสุดเพิ่งเฉือนโบคาจูเนียร์มา หนึ่งศูนย์ หลังจากที่ไม่ชนะมาเลยทั้งหมด เก้า ครั้งแล้วเอเชียนแคปเพิ่งกลับมาทำเงินหนึ่งครั้งโมเมนตัมบานฟิลกำลังดีแต่ดูแล้ววันนี้เกมนอกบ้าน น่าจะสู้ทาราเลสไม่ได้นะครับ ผลต่างประตูได้เสียสิบเกมหลังสุดเจ้าบ้านเหนือกว่า ห้าเกมหลังสุดเจ้าบ้านเหนือกว่าและสามเกมหลังสุดยิงประตูเฉลี่ยสองลูกเจ้าบ้านทาราเลสก็เหนือกว่าชัดเจนนะครับ เอเชียนกับเลเปิดมาต่อครึ่งลูกทำเงินได้ สองครั้งทั้งคู่นะครับจากห้าเกมหลังสุด แล้ววันนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเจ้าบ้าน จะเจอกับบานฟิล ในแผน สี่ สี่ สอง นะครับดูตัวเจ็บกันก่อนเลยดูแล้วทีมเยือนตัวเจ็บ มากกว่านะครับแล้วถึงแม้ว่า เอเวอเรสต์เรตติ้ง หกจุดแปด เท่ากันผมยังชอบทีมตาราเลสเจ้าบ้านอยู่นะครับ มีนักเตะที่ Average Rating เนี่ยเกิน หกจุดหก เกือบทั้งทีมเลย ส่วนทีมเยือนวันนี้ ในส่วนของแนวรับก็ใช้ได้แต่ให้ระวังด้านขวาอย่างบิซานแล้วก็ โรเมโรนะครับ Average Rating ไม่ค่อยดี กองหน้าชาเวสยืนคู่กับกิมิเนสยังสู้หน้าเดี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวรุก อย่างซานโตสแล้วก็กาโร่ทางฝั่งเจ้าบ้านไม่ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยซานโตสทำไปแล้ว สี่ ประตูลงด้วย prediction ให้ตาลาเลส ชนะ สองศูนย์ นะครับ คู่นี้ผมชอบตาลาเลสกอร์โดบาเจ้าบ้านนะครับ เลทต่อครึ่งลูกเชียร์เจ้าบ้านกอร์โดบาเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ซาเมียนโตเปิดบ้านพบกับลิเวอร์เพจ วันนี้เป็นทีมเยือนลิเวอร์เพจ มาต่อซาเมียนโตครึ่งครบลูกนะครับ แล้วก็ทีม over under เนี่ยอยู่ที่สองลูกครึ่งเนาะ คู่นี้ ซาเมียนโตเองอยู่อันดับสิบเจ็ดนะครับเจ็ดนัดชนะสองเสมอสองแพ้สาม แล้วก็สามเกมหลังสุดในบ้านเนี่ยชนะเกมเดียวแพ้ไปถึงสองครั้ง ฟอร์มหกนัดหลังสุด ไม่ค่อยดีนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สาม ส่วนทีมเยือนลิเวอร์เพจอยู่อันดับที่สอง เจ็ดนัดหลังสุดชนะห้าแพ้สองแล้วเป็นการเก็บชัยชนะ ทีมเยือนได้จากสามในสี่ครั้งหลังสุด ฟอร์มปัจจุบันหกนัดหลังสุดชนะสี่ครั้งแพ้สองครั้งเองนะครับ พวกเขาเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วซาเมียนโตจะสู้ ริเวอร์เพจไม่ได้ เคยเจอกันล่าสุดเจอกันที่บ้านริเวอร์เพจเป็นครั้งเดียวเลยนะครับ ที่ซาเมียนโตเอาชนะริเวอร์เพจมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสอง ก่อนหน้านี้เองเนี่ยซาเมียนโตเล่นในบ้านสามครั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ในเกมดิวิชั่นนี่แหละส่วนใหญ่โดนริเวอร์เพจ บุกมาเอาชนะ ได้นะครับแล้วทุกครั้งที่ชนะเนี่ยเอเชียนกับ ทำเงินด้วยเนาะ เกมล่าสุดซาเมียนโตไปเจอกับลาซิ่งคลับแพ้มา หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้เจอชาโคฟอร์เอฟเวอร์เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เล่นในบ้านซาเมนโตดูแล้วก็ถือว่ามีชนะมีแพ้ ส่วนทีมเยือนเองเกมล่าสุด เพิ่งจัดหนักอันโตนิโอทอมบ้ามา สามศูนย์ นะครับ ลิเวอร์เพจยิง สามศูนย์ ติดต่อกันสองเกมละ ก็ต้องบอกว่าเก็บชัยชนะสามเกมรวดเลยแล้วเอเชียนครับ ทำเงินมาโดยตลอดผลต่างประตูได้เสียไม่ต้องพูดถึงนะครับ สามเกมหลังสุดลิเวอร์เพจทำได้แปดประตู ไม่เสียประตูเลยยิงประตูเฉลี่ย สองจุด หกเจ็ด ประตูในขณะเดียวกันซาเมียนโต ก็ทำได้ดีเหมือนกันทำได้สี่เสียสองบวกสองประตู ยิงประตูเฉลี่ย หนึ่งจุดสามสาม ประตูวันนี้เลททีมเยือนต่อครึ่งครบลูกเนี่ย เอเชียนี่ครับสถิติสวยมากเลยนะครับทำเงินโดยตลอดแล้วส่วนใหญ่ เป็นบอลโอเวอร์ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาต เป็นคู่ วี ไอ พี ละกันนะครับคู่นี้อย่าลืมกด แอด ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า ตามมาขอทีเด็ด วี ไอ พี กันได้นะครับคู่ถัดมาเวลาตีสี่ครึ่งวันนี้ที่สนามเอสตาดิโอเนเวลโอบอย เป็นทีมนีเวลโอบอยนะครับ จะพบกับซานโรเซ่ เป็นเลทที่เปิดมาเจ้าบ้านทีมนีเวลโอบอยเนี่ยต่อซานลอเรนโซนะครับพูดผิด นะครับซานลอเรนโซราคาปอแล้วก็ over under ลูกครึ่งครบสอง ทีมเจ้าบ้านวันนี้นีเวลโอบอยเนี่ยอยู่อันดับที่เก้ามี สิบเอ็ดแต้มนะครับแล้วก็เล่นเกมในบ้านเกมยาวสามเกมและ ชนะรวดเลยแต่ว่านอกบ้านไม่ดีหกนัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สอง ส่วนทีมเยือนซานลอเรนโซเจ็ดเกมหลังสุด ชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ต้องบอกว่าทีมอันดับที่หนึ่งมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ เล่นเกมเยือนของทีมเยือนซานลอเรนโซสามครั้งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแต่ว่าในบ้านทั้งหมดสี่เกมชนะรวด ทำให้ผลงานหกนัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง วันนี้เลทเปิดมาเจ้าบ้านต่อทีมอันดับหนึ่งราคาปอก็มีโอกาส ทำผลงานได้ดีนะครับเพราะว่าเจอกันทั้งหมดสิบครั้งเนี่ย ส่วนใหญ่ออกเสมอแล้วเอเชียนี่ครับ สิบเกมหลังสุดเจ้าบ้านเนียวนีเวลโอบอยทำเงินได้ทั้งหมดสี่ครั้ง แต่ว่าสามเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเสมอครั้งหนึ่ง แล้วก็แพ้สองครั้งเป็นซานลอเรนโซเอาชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบ เลยเกมล่าสุดเจอกันที่บ้านนีเวลโอบอยเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ วันนี้มีโอกาสล้างตาเนาะเพราะว่าเกมล่าสุดนีเวลโอบอยบุกไปเสมอโครอนเดอร์ซานตาเฟ่มา หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็เฉือนบารากัสเซนทันมา หนึ่งศูนย์ นะครับ สถิติในบ้านฤดูกาลนี้ของนีเวลโอบอยถือว่าดูดีเลยนะครับ มีพ่ายกับเคโพครั้งเดียว หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเอง ในเกม บอลถ้วยนะครับ ส่วนทีมเยือนซาลอเรนโซ ในบ้านดูดีชนะรวดเลยแต่ว่าเล่นเกมเยือนทีไรยิงประตูได้น้อย นะครับวันนี้ผลต่างประตูได้เสียสามเกมหลังสุดทีมเยือน ซาลอเรนโซดูดีกว่าทีมเจ้าบ้านนิเวลโอบอยเยอะ ส่วนห้านัดหลังสุด ซานลอเรนโซเสียประตูเดียวทำได้สิบประตูยิงประตูเฉลี่ย สองลูกเลยนะครับแล้วสิบเกมล่าสุดทีมเยือนซานลอเรนโซเหนือกว่าแล้ววันนี้เลทเปิดมาเนี่ยมาเยือนราคารองปอด้วยสำหรับซานลอเรนโซเอเชียนี่ครับเป็นต่อเยอะนะครับทำเงินได้ตลอด และบอลส่วนใหญ่อาจจะเป็นบอลต่ำด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตเช็ค line up เจ้าบ้านนีเวลโอบอยสี่สามสามกับซานลอเรนโซ สาม สี่ สาม ตัวเจ็บทีมเจ้าบ้านยังมีอยู่ ทีมเยือนตัวเจ็บแทบไม่มีเลยนะครับ เอเวอเรสต์เรตติ้งทีมเยือนเหนือกว่า แล้ววันนี้ทีมเยือนคนที่ทำประตูได้เยอะที่สุดจะเป็นวอมเบอร์ก้า กับบาเรโลนะครับ ซึ่ง ผลงานนะคนละสามประตูถือว่าวันนี้ลงตัวจริงกันครบ เนี่ยนะครับวอมเบอร์ก้าแล้วก็บาเรโล ก็ prediction ออกมาให้ทีมเยือนบุกมาชนะ สองศูนย์ นะครับ ก็ดูแล้วนิเวลโอบอยอยู่ๆเปิดมาต่อราคาปอน่าจะสู้ได้ดี แต่ว่าน่าจะไม่สามารถต้านทานซานลอเรนโซได้ คู่นี้ขออนุญาตอยู่ทีมเยือนเลทลองปอซานลอเรนโซเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายเกมโคลอมเบียโคปามัสตัง เอนะครับ เวลา แปดโมงเช้า วันนี้เดฟอินดิเพนเดนเต้เมเดลินเปิดบ้านพบกับจากัวเรสเดอคอร์โดบานะครับ เป็นเลทเปิดมาที่เจ้าบ้านมาต่อราคาทีมเยือนเนี่ยครึ่งครบลูกเลยนะครับ over under สองลูกควบสองลูกครึ่ง ทีมอันดับสิบสี่จะเจอกับทีมอันดับสิบเอ็ด นะครับ วันนี้เจ้าบ้านฟอร์ม กลางๆนะ ไม่ได้ดูดีกว่าทีมเยือนเท่าไหร่ หกเกมหลังสุดชนะสองแพ้สี่ ส่วนทีมเยือน หกเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้สอง แต่ว่าเจ้าบ้านได้เปรียบเล่นในบ้าน ส่วนทีมเยือนสามเกมหลังสุด ชนะแค่อ่ะยังไม่ชนะเลยนะครับ เสมอหนึ่ง แพ้สอง นะครับ ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ แต่ว่าสิบนัดหลังสุดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบอลเจ้าบ้านนะครับ อินดิเพนเดนต์เอาชนะได้เยอะ ถึงแม้ว่าล่าสุดเจอกันจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วไปเยือน จากัวเรสเดอคอร์โดบาเกมเนี้ยแพ้มา สามศูนย์ ก็ตามนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าบ้านจะเอาชนะได้มากกว่า แล้วเกมล่าสุดเจ้าบ้านเพิ่งเฉือน ซี ดี เมกาเดนมา สองศูนย์ เลยนะครับ คือเกมนอกบ้านไม่ต้องพูดถึง แต่ว่าในบ้านเดฟอินดิเพนเดนต์เนี่ยทำชัยชนะได้ตลอดแล้วเอเชียนคัพส่วนใหญ่ทำเงินนะครับ ส่วนทีมเยือนเองไม่ชนะใครมาสามนัดและวันนี้จากกัวเรสเอเชียนคัพ หลุดมาสองเกมแล้วด้วยดูแล้ววันนี้มาเยือนเนี่ย ผลต่างประตูได้เสียสิบเกมหลังสุดใกล้เคียงกันนะครับห้าเกมหลังสุดใกล้เคียงกันแต่สามเกมหลังสุดเนี่ยเป็นจากัวเรส ติดลบหนึ่งยิงประตูเฉลี่ยลูกเดียวเท่ากันทั้งคู่ แต่ว่าวันนี้ได้เปรียบตรงที่ว่าเจ้าบ้านเดฟอินดิเพนเดนต์เนี่ยเล่นในบ้านนะครับ แล้วเลทเปิดมาครึ่งครบลูกถ้าบังคับชนะ ก็มีโอกาสเชียร์เจ้าบ้านเหมือนกัน แต่ว่าคืนนี้เนี่ยมันเป็นบอลสูสีเนาะ แล้วก็เจ้าบ้านเองก็ฟอร์ม กลางๆแหละ แล้วต่อแพงเลยนะครับ ขออนุญาตเชียร์ทีมรองจากัวเลสละกันนะครับ เลทรองครึ่งครบลูก เชียร์จากัวเลสเดอคอร์โดบาเลทรองครึ่งครบลูกเชียร์ได้ครับ เดี๋ยวเราไปทวนดูบ้างนะครับว่าคืนนี้สี่คู่เนี่ยเป็นบอลเช้าหมดเลยทั้งอาร์เจนตินา แล้วก็เกมโคลอมเบีย นะครับระหว่างเดฟอินดิเพนเดนต์พบกับจากัวเรสผมให้คู่ไหนกันไปบ้างนะครับ ก็ทีเด็ดวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ อย่าลืมกด แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า นะครับ มารับทัศนะเพิ่มเติมแล้วก็มีทีเด็ด วี ไอ พี ให้กันด้วยนะครับ ทุกวันอย่าลืมกด แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ คู่นี้คู่แรกทาราเลสเจอกับบานฟิลนะครับ เจ็ดโมง ต้องบอกว่าชอบเป็นเจ้าบ้านทาราเลสกอร์โดบามากกว่านะครับ เหนือกว่าบานฟิลชัดเจน เลทเปิดมาต่อครึ่งลูกเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตเชียร์ทีมเจ้าบ้านทาราเลสนะครับ เชียร์ได้ครับ คู่ที่สองซาเมียนโตพบกับริเวอร์เพจนะครับ คู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี นะ ก็อย่างไรกด แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า มาขอทัศนะคู่ซาเมียนโตกับริเวอร์เพจแล้วรับทัศนะเพิ่มเติมกันได้นะครับ อย่าลืมกด แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า มาขอ วี ไอ พี คู่นี้ได้เลยครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ นีเวลโอบอยเปิดบ้านพบกับซานลอเรนโซ คู่นี้ชอบทีมเยือนซานลอเรนโซมากกว่านะครับ ดูแล้วเลทเปิดมาแค่ทีมเจ้าบ้านต่อปอด้วย ขออนุญาตอยู่บอลรองซานลอเรนโซนะครับ เชียร์ได้ครับ เลทรองปอ และคู่สุดท้ายอินดิเพนเดนเต้จะพบกับจากัวเรสนะครับ เวลา แปดโมงเช้าลีกโคลัมเบีย ก็ชอบเป็นทีมเยือนจากัวเรสเดอคอโรบานะครับ เลทลองครึ่งกบลูกขออนุญาตเชียร์บอลรองทดไว้อีกคู่หนึ่ง เชียร์ได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นทีเด็ดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด แอท ดี หกเจ็ดแปดเก้า มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ